เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชา ไว้นะก็คือเก็บไฟล์ไว้นะจะเจอ ตัวนี้นะผม จี ที เอ วี เอ็กซ์ นะครับ Version Vega วี ไอ เอ็กซ์ รุ่น เอ็ม บี อะไรเนี่ยก็ให้เรากด Extract File ไปได้เลยครับผม นะครับเราก็จะได้โฟลเดอร์มาแล้วนะผมคลิกเข้าไปนะผมก็จะเจอสองโฟลเดอร์สามไฟล์แบบนี้นะฮะให้ทุกคนลากคุมทั้งหมดเลยนะผมแล้วก็กด Ctrl C นะครับหรือจะ กดคลิกขวาแล้วก็คัดลอกก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนจะสะดวกเลยนะผมหลังจากนั้นก็ไปวางไว้ในโฟลเดอร์เกมได้เลยนะฮะ ฟึบ กด Ctrl V นะครับผมหรือจะกด วางในนี้ก็ได้นะเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผม หลังจากอันนี้เสร็จแล้วเลยครับผมแค่นี้เลยนี่ครับผมโคตรง่ายโคตรชิลนะฮะ แค่เราดาวน์โหลดมานะครับผมจากตัว จี ที เอ อันนี้นะฮะแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปรับภาพกันก่อนนะครับผมให้ทุกคนกด Shift บวก Enter นะครับผมจะเป็นเปิดเมนูคำสั่งนะครับผมตัว อี เอ็น บี ตัวนี้นี่ก็ผมให้กดเลือกมาตรงที่ Color Lesion อะไรเนี่ย นะครับผมแล้วก็ให้เปลี่ยนให้ปรับตรงนี้นะครับผมให้เป็น ศูนย์จุด เจ็ดสิบ นะครับแล้วแต่เลยนะครับผมที่ทุกคนชอบนะคือ ถ้าเราไม่ปรับนะครับผม gta San นะครับผมจะมีสิ่งหนึ่งก็คือ อ่าเวลาต่อตอนอากาศมันร้อนนะครับผมภาพไม่โคตรสว่างนะฮะใครที่แบบชอบสว่างก็ปรับได้เลยนะครับผมเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เหมือนเดิมเนี่ยผมปรับปรับสองอันแบบนี้นะผมก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดสิบ กับ หนึ่งจุดยี่สิบหก นะฮะตามนี้เลยนะครับผม ส่วนใครจะเซตยังไงก็แล้วแต่นะครับผมตอน ก็เดี๋ยวผมจะมาเซตตรงปุ่มอันนี้ด้วยนะครับเป็น Shift กับ G นะครับผมเพราะว่าถ้าเรากด Shift กับ Enter เนี่ย บางทีมันอาจจะไปโดนปุ่มอะไร มันอาจจะแบบเราอยากจะปรับภาพอะไรเงี้ยแล้วมันแบบไม่ค่อยถูกใจครับแล้วก็กด จะมีคำสั่งที่เรียกว่า save อยู่ตรงนี้แล้วผมคลิกหนึ่งทีนะผมมันจะเซฟไปแล้วนะฮะ โอเคแล้วก็กด Shift G กลับนะครับเพื่อปิด โอเค อันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันเลยแล้วกันนะว่าภาพสวยไหมนะครับมา ภาพสวยแน่นอนนะครับแต่ว่ามันสวยแค่ไหนกันดีกว่า นี่นะโอ้โหมากันแล้วนะผมบอกเลยว่า สวยๆงามๆนะฮะ เนี่ยนะครับผมภาพมันก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับผม ค่อนข้างจะถูกใจตัวผมมากนะเพราะว่าผมใช้ อี เอ็น บี ตัวนี้ ประจำนะผมโคตรบ่อยนะผมขนาดเล่นในเซิร์ฟก็ยังใช้นะผมแต่ว่าเล่นในเซิร์ฟเวอร์ผมจะตอนไม่ได้เปิดเอาไว้นะผมจะเปิดเอาไว้ก็ต่อเมื่อเราออกมาจาก จุด safe house นะครับพวกแบบ จุด save ในเมืองต่างๆนะครับผมก็ลงออนไลน์ได้แล้วผมก็วิธีเดียวกันเลยนะผมตัวเกมอื่นผมไม่แน่ใจนะแต่ Iron Man ซิ่งเอาไปลากไปวางเหมือนกันนะครับประมาณนี้เลย นะครับผมนี่นะฮะก็สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำนะครับผม นี่นะผมเงาก็จะประมาณนี้นะผมท้องฟงท้องฟ้าครับผมประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าลง mod ไอ้นู่นไอ้นี่มาอีกนิดนี่คือสวยงามตามท้องเรื่องนะครับมา นี่นะครับผมน้ำโคตรสวยผมพูดเลยนะครับผม นี่ดู น้ำสวยมากนะฮะ โอเคครับผมแต่ว่าใต้น้ำอาจจะไม่ได้ใต้น้ำก็จะประมาณนี้นะผมอาจจะไม่สวยอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็สวยในระดับหนึ่งอยู่นะฮะ อ่ะ นี่ละก็น้ำใต้น้ำมันจะเขียวๆหน่อยนะผมก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อี เอ็น บี ตัวนี้เดี๋ยวผมปรับเดี๋ยวผมให้ดูตอนเช้านะครับผม โอ้ลืมไปผม ก็จะประมาณนี้นะฮะ ตอนเช้าตอนสว่างประมาณนี้นะครับส่วนตอนกลางคืนก็เดี๋ยว ผมให้ดูเดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะขึ้นรูปไปให้นะเพราะว่าผมลืมลง mod คีโอมานะ คือพอดีผมเพิ่งลงตัวเกมใหม่แล้วเพราะตัวเกมเก่ามัน บั๊กนะฮะ จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อี เอ็น บี ตัวนี้ใครชอบก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ถูกใจก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาแจก อี เอ็น บี ตัวอื่นหรือว่าทำคลิปอะไรก็เดี๋ยวรอรับชมแล้วกันนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าผมอาจจะสอนไม่ค่อยเข้าใจนะผมหรือจะ สอน พูดดูไม่ค่อยชัดหรือพูดไม่ค่อยเบาเกินไปนะเพราะผมเพิ่งตื่นนะครับผม โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นเกมอะไรหรือว่า คลิปอะไรเกี่ยวกับ จี ที เอ หรือคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Minecraft ก็รอรับชมกันเลยเลยเกิน ได้เกิดคืออะไรว่าได้เลยแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again ครับผมไปละขอบคุณครับ